สวัสดีครับ ผม Pudit อาสนมณี Certified OKR Professional ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel OKR in Action นี้ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงประโยชน์ของ OKR นะฮะ หลายๆองค์กรสนใจจะ OKR มาใช้ ก็ควรจะรู้ครับว่า เอ๊ะทำแล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากมัน เราก็เลยชื่อเรียกชื่อคลิปนี้ว่า OKR Superpower สี่ข้อแรกเป็นข้อสรุปของ John Doerr ผู้ที่ลงทุนในสตาร์ทอัพเล็กๆ แห่งหนึ่งก็คือแล้วเจริญเติบโตต่อมาเป็น Google เขาได้สรุปเอาไว้นะครับ ว่าถ้าทำ OKR ควรได้ประโยชน์ สี่ ข้อ ส่วนข้อที่ ห้า อันนี้เป็นจากประสบการณ์ของผมจากการฝึกอบรมขอเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะเป็น ห้า ข้อ จากข้อที่ หนึ่ง ถ้าจะทำ OKR แล้วสิ่งสำคัญที่เราควรจะได้รับก็คือเรื่องของการโฟกัส แล้วก็มุ่งมั่นไปที่เรื่องสำคัญสำคัญ อาจจะ สามถึงห้า เรื่องโดยประมาณ เพราะว่าถ้าเรามีเรื่องสำคัญเยอะแยะไปหมด แสดงว่ามันไม่มีอะไรสำคัญ พนักงานก็อาจจะสับสนผู้บริหารก็อาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตกลงนโยบายหลักของบริษัทคืออะไร บริษัทก็ควรจะมีเรื่องสำคัญสำคัญไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป อยู่ประมาณสัก สามถึงห้า เรื่องนะครับ โดยเฉลี่ย เรื่องที่สองก็คือถ้าเรามีการโฟกัสแล้ว มันก็มีการเชื่อมโยงกันของทีมงานต่างๆ ตั้งแต่ระดับบนระดับตั้งแต่ ซี อี โอ ไล่ลงมาถึงระดับ C level ระดับ Manager หรือแม้ระดับ Supervisor นะครับ หรือกระทั่งถึงระดับปฏิบัติการ หมายความว่าเชื่อมโยงกันยังไง มันให้เพื่อให้เป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน เป้าหมายใหญ่ขององค์กรคืออะไร พนักงานข้างล่าง ระดับกลางหรือระดับ C level ก็ก็รู้นะครับว่า เอ๊ะ ข้างบนเขาต้องการอะไรกัน ข้างล่างรู้ข้างบนก็รู้ว่าข้างล่างกำลังโฟกัสเรื่องอะไรอยู่ เพราะทุกคนมี OKR ของตัวเอง มี OKR ของทีมงาน มี OKR ของโปรเจกต์ ข้างบนก็รู้ว่า เอ๊ะ ข้างล่างเขาโฟกัสเรื่องนี้ ทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงไปหาข้างบน เพราะฉะนั้นจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนก็มีการเชื่อมโยงกัน ในขณะเดียวกันในแนวระนาบนะครับ มันมี OKR บางเรื่องที่มีผลถึงเป้าหมายของกันและกัน อย่างเช่น ฝ่ายขายต้องการเพิ่มยอดขายต้องการสินค้าใหม่ ฝ่ายโลจิสติกก็ต้องจัดหาพื้นที่จัดเก็บ มีการ train พนักงานเรื่องการจัดเก็บ มีการจัดส่งให้ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้น OKR ของสองฝ่ายนี้ก็ต้องมีการเหมือนเชื่อมโยงกันนะครับ เพราะถ้าอยากจะขายแต่ว่าพื้นที่จัดเก็บไม่พอก็อาจจะเป็นอุปสรรค หรือการจัดส่งไม่สะดวก ก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะครับ ก็มีการเชื่อมโยงกันหรือฝ่ายการเงินก็ต้องเข้ามาดูยอดขายที่เพิ่มขึ้นก็แสดงว่าต้องมีการปล่อยเครดิตมากขึ้นไหมต้องเตรียมเงินสำรองสำหรับการซื้อสินค้าเข้ามาไหมซื้อวัตถุดิบเข้ามาไหมก็มีการเชื่อมโยงกันในแนวระนาบนะตรงนี้ เพราะนั้นจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนจากแนวระนาบจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายมีการเชื่อมโยงกันครับ อันที่สามมีการ track ก็คือทุกๆสัปดาห์เขาเรียกว่า weekly check in ก็ต้องมีการพูดคุยกันนะฮะระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง หรือหัวหน้ากับลูกน้องพูดคุยกัน ไม่เป็นทางการเพื่อจะซับทราบความคืบหน้า หนึ่งเดือนก็มาสรุปกันทีนึงความคืบหน้าของ OKR เป็นยังไง เพราะได้คะแนนเป็นเกรดได้เท่าไหร่หนึ่งไตรมาสก็เอามาสรุปกันทีแล้วก็ปรับมีการปรับไตรมาสต่อไปเราจะปรับกันไหมปรับตามสถานการณ์ ตอนนี้ไอ้ที่วางเอาไว้ มันไม่สำเร็จเพราะอะไรแก้ใหม่ หรือไอ้ที่วางแล้วสำเร็จแล้ว เราจะเขียน OKR กันใหม่ไหมของรับไตรมาสใหม่ก็มีการปรับอยู่ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ ข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือข้อ สี่ ครับ Stretch for Amazing หรือทำสุดฤทธิ์เพื่อผลลัพธ์อันน่าทึ่ง ในแนวคิด OKR สนับสนุนให้พนักงานกล้าตั้งเป้าที่ท้าทายทำอะไรที่แปลกใหม่นะฮะไม่ต้องกลัวตกเป้าไม่ต้องกลัวเสียหน้า อันนี้มีการส่งเสริม เป็นลักษณะเป้าหมายที่เรียกว่า aspirational ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ OKR เราควรจะได้อย่างน้อย สี่ เรื่องนี้สำหรับข้อ ห้า เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดจากที่ผมได้สังเกตเห็นจากการไปเป็นที่ปรึกษา และจัดอบรมภายในให้กับองค์กรต่างๆนะครับ ก็คือว่าจะเห็นว่ามีการเชื่อมโยงแต่ละทีมงานเนี่ยเข้าหาเป้าหมายใหญ่ขององค์กรนะครับมีหลาย ๆ องค์กรครับทำงานโดยที่ไม่ได้เชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ สิ่งที่กำลังทำกันอยู่ ก็เป็นงานประจำบ้าง เป็นงานที่ตามตาม job description หรือตามตาม KPI แต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่จริง ๆ แต่พอเราทำ OKR กันแล้วเนี่ย OKR จะต้องถูกเช็คครับว่ามีการเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ไหม เช่น OKR มีเป้าหมายใหญ่ขององค์กรบอกต้องการเพิ่มยอดขาย ฝ่ายขายก็ต้องทำเรื่องขาย ฝ่ายโลจิสติกก็ทำเรื่องของจัดเก็บนะครับให้พอเหมาะ รองรับยอดขายมีพื้นที่ที่รองรับนะครับ ฝ่ายการเงินก็ต้องมาดูอ่ามีเรื่องลูกค้าใหม่มีสินค้าใหม่ต้องเตรียมเรื่องเงินไหมเรื่องการปล่อยเครดิตไหมก็เขียนเป็น OKR ซึ่งเพราะทุกอย่างจะเชื่อมโยงเข้าหาเป้าหมายใหญ่ขององค์กรนะครับเปรียบเสมือนกับวงดนตรีออเคสตราครับวาทยากรก็คือ ซี อี โอ นั่นเอง เป็นผู้ควบคุมวงนะฮะนักดนตรีก็จะไม่ได้จะเป็นไวโอลิน เปียโน กลองเครื่องเป่านะครับ ต่างก็มีโน้ตของตัวเอง ซึ่งโน้ตก็ไม่เหมือนกันเปียโนก็ไม่เหมือนกับไวโอลินโน้ตของกลองก็ไม่เหมือนกับเปียโนและไวโอลินนะฮะ แต่ทุกคนเล่นเพลงเดียวกันในจังหวะที่ถูกต้องเหมาะสม เพลงก็จะมีพลัง เป็นเพลงเดียวกัน นะเพราะฉะนั้น OKR ก็เปรียบเสมือนเป็นโน้ตเพลงนั่นเองทำให้เกิดการเล่นในจังหวะที่ถูกต้องแล้วเพลงออกมามีพลังครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์นะครับ ถ้าอยากจะติดตามก็กด Subscribe และกดปุ่มรูประฆัง และฝากกดไลค์ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานในการผลิตคลิปครั้งต่อไป ถ้ามีคำถามก็ถามมาได้ครับ ยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ